ยังอยู่ในเรื่องของช้างนะคะ แต่ว่านี่เป็นเรื่องของแนวทางนะคะในการแก้ไขปัญหานะคะ ช้างป่าออกนอกพื้นที่ด้วยนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ สั่งการให้อำเภอเขาชะเมาค่ะ จับมืออุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะคะ จับมือกับอุทยานแห่งชาติในกำหนดแผนการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะช้างป่าออกนอกพื้นที่ทำลายพืชไร่ของประชาชนหลังจากที่ทวีความรุนแรงทำลายพืชไร่ของชาวบ้านเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สร้างความเสียหายด้วยค่ะนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเดินทางไปรับฟังปัญหาช้างป่าลงจากเขามากินพืชไร่นะคะของเกษตรกรและชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวว่าปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ได้เข้าทำลายพืชผลของเกษตรกรที่ทวีความรุนแรงทำให้พืชไร่ของเกษตรกรได้รับความเสียหายมากขึ้นนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องอาทิให้ทุกหมู่บ้านคัดเลือกเครือข่ายตัวแทนละหนึ่งคนต่อหนึ่งหมู่บ้านมาร่วมทำงานเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาร่วมกันการขุดแหล่งน้ำในให้สัตว์ป่าห่างจากจุดละ ห้าร้อย เมตรรอบๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในการติดตั้งแสงไฟส่องสว่างตามเส้นทางช้างป่าเข้ามาเพื่อป้องกันไม่ให้คนกับช้างเผชิญหน้ากันรวมทั้งการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจัดสร้างจุดชมช้างป่าเพื่อพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเขาชะเมาที่มีศักยภาพเพียงพอต่อการท่องเที่ยวทั้งนี้ในเบื้องต้นได้สั่งการให้ทางอำเภอร่วมกับทางอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจัดประชุมส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอย่างเร่งด่วนด้วยโดยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเกิดความสมดุลให้กับคนกับช้างต้องอยู่ด้วยกันได้เมื่อได้รายละเอียดแล้วจะนำไปพิจารณาผลักดันในเรื่องของงบประมาณการดำเนินการต่อไปด้วยค่ะ